อนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์ว่ากรณีคาสิโนหรือกฎหมาย Entertainment Complex นั้นต้องทำประชามติเท่านั้นพี่น้องนี่คือเสียงที่ออกมาจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหมายความว่าหลังจากนี้ไปข้อถกเถียงในพรรคร่วมรัฐบาลต่อเรื่องนี้ในการที่จะเอาหรือไม่เอาคาสิโนหนึ่งในนั้นที่พูดอย่างชัดเจนว่าร่างกฎหมายนี้ต้องทำเป็นประชามติก็คือพรรคภูมิใจไทยแต่เมื่อคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าต้องทำประชามติสมาชิกระดับบริหารของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดว่าไม่จำเป็นต้องทำประชามติซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยกลัวเรื่องการทำประชามติต่อเรื่องนี้เขาอ้างตั้งแต่ต้นครับพี่น้องว่าการใช้เงิน 2,000 กว่าล้านในการทำประชามติต่อหนึ่งครั้งเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่จำเป็นแต่ผมคิดว่าการทำประชามติหากเป็นสิ่งจำเป็นต่อประเทศรัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะมาอ้างแค่เรื่องเม็ดเงินงบประมาณเพียงอย่างเดียวมันดูจะเป็นเหตุผลที่ไม่มีน้ำหนักใช่ไม่ใช่พี่น้องหากมันมีความจำเป็นและคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแบบที่คุณอ้างกับพี่น้องประชาชนแบบที่คุณอ้างว่าการมีบ่อนคาสิโนใน Entertainment Complex นั้นจะทำให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้นจะทำให้เกิดการจ้างงานเขาพูดถึงการจ้างงาน 20,000 กว่าคนนะพี่น้องไม่ใช่น้อยๆนะคน 20,000 ไปอยู่ในนั้นเนี่ยและมูลค่าของเม็ดเงินที่จะได้ก็มหาศาลซึ่งผมคิดว่าถ้าเรื่องนี้คุณคาดการรายได้ถ้าเรื่องนี้คุณคิดว่าสำคัญต่อประเทศผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนคงไม่ปฏิเสธที่จะให้มีประชามติแต่วันนี้เวทีเราก็ยังไม่ได้เป็นข้อเสนอว่าต้องมีประชามติแต่กำลังจะพูดว่าพรรคเพื่อไทยพยายามหักล้างสิ่งที่คุณอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเสนอในเรื่องนี้